ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจงาน SA อยากจะมาขายสินค้าเป็นพนักงานขายในร้านแบรนด์เนม ลองมาดู checklist เหล่านี้กันดูค่ะว่าคุณมีคุณสมบัติเบื้องต้นหรือเปล่า Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้ Most เอา checklist นะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็น SA หรือว่าพนักงานขายในร้านแบรนด์เนมในร้าน retail ต่างๆเนี่ยมาให้คุณได้เช็คกันว่าคุณมีคุณสมบัติเบื้องต้นหรือเปล่า ใครที่เด่นด้านไหนหรือว่าขาดตรงส่วนไหนไปจะได้ไปเพิ่มเติมกันได้ค่ะ Hola checklist แรกเลยนะคะที่คุณจะต้องมีค่ะก็คือประสบการณ์ทางด้านการขายค่ะ ประสบการณ์ทางด้านการขายอันนี้จะเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัวโมสเองเนี่ยประสบการณ์ทางด้านการขายก่อนที่โมสจะมาทำงาน SA เนี่ยโมสเป็น Pretty เป็น MC มาก่อนค่ะโมสก็จะมีทักษะในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นนะคะขายยังไงพูดยังไงให้ลูกค้าซื้อปิดการขายอย่างไรนะคะสำหรับใครที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการขายทำยังไงดีโมสแนะนำว่าให้เอาประสบการณ์ทางด้าน Service Mind เข้าสู้ค่ะ Service Mind ก็คือการให้บริการนะคะแล้วทำให้ลูกค้าประทับใจนั่นเอง ในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของการขายนะอาจจะเป็นการทำงานในร้านอาหารก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนตอนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นก็สามารถใช้จุดนี้มาเป็น checklist ของคุณได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมีข้อนี้แล้วแล้วก็ไปดู checklist ต่อไปกันค่ะ Hola Checklist ข้อที่2นะคะก็คือทักษะทางด้านภาษาค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำงานเป็น SA นะคะหรือว่าพนักงานขายในร้าน retail ต่างๆเนี่ยทักษะทางด้านภาษาของคุณเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย 2-3 ภาษา อันนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ภาษาที่ต้องมีค่ะก็คือภาษาท้องถิ่นของประเทศนั้นๆ
Okay.
อย่างของตัวโมสเองเนี่ยโมสอยู่ที่บาร์เซโลนาใช่ไหมคะทักษะภาษาของโมสเนี่ยก็จะต้องมีทักษะแรกคือภาษาสเปนนะคะแล้วทักษะที่ 2 ก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เนี่ยจะเป็นภาษาที่ยืนพื้นอยู่แล้ว ใครที่อยู่ประเทศไทยค่ะ ทักษะภาษาที่คุณต้องมีก็คือ 1 ภาษาไทย 2 ภาษาอังกฤษนะคะ และใครที่จะมีแต้มต่อกับคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่ 3 4 5 เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ อย่างตัวโมสเองนะคะ
Okay.
ยกตัวอย่างนะโมสอยู่ที่นี่ใช่ไหมโมสเป็นคนไทยโมสจะมีแต้มต่อตรงที่โมสสามารถพูดภาษาไทยได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโมสจะมีภาษาที่บวกขึ้นมาอีกหนึ่งภาษาแน่นอนที่จะเอาชนะคนท้องถิ่นได้นะคะโมสก็จะได้ในภาษาสเปนนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีภาษาจีนนะคะ ที่โมสสามารถสื่อสารได้ด้วยทำให้ตัวนี้นะคะ ทักษะทางด้านภาษาที่มันมีมากกว่าคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง checklist ค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยได้แต้มต่อ แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งของคุณในสนามของการเป็น SA ค่ะ Hola Checklist ข้อต่อมานะคะนั่นก็คือการทำงานภายใต้แรงกดดันค่ะถ้าเกิดว่าคุณเจอแรงกดดันต่างๆค่ะไม่ว่าจะจากหัวหน้านะคะหรือว่าจากลูกค้านะคุณจะต้องทำงานให้อยู่ภายใต้แรงกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะหมายความว่าไหวพริบจะต้องดีนะคะการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ด้านหน้าของคุณเนี่ยต้องเป็นไปได้อย่างดีที่สุดนะคะในช่วงเวลานั้นๆขึ้นอยู่กับว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยน่ะเป็นใครอันนี้จะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับการทำงานที่เป็น SA ในร้านแบรนด์เนมค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับทาง manager นะคะเพื่อนร่วมงานลูกค้านะคะรวมไปถึงการพูดคุยกับตัวเองด้วยนะเพราะว่าเวลาที่มันมีสถานการณ์บังคับอย่างเช่นถ้าลูกค้าเดินเข้ามาในช็อปแล้วเกิดความไม่พอใจกับอะไรบางอย่างนะคุณจะรู้สึกกดดันแล้วว่าลูกค้าเนี่ยต้องการผลลัพธ์ที่มันเป็นแบบนึงแต่คุณไม่สามารถให้ได้นะคุณจะสามารถหาทางแก้ไขอย่างไรได้บ้างให้ลูกค้าเนี่ยมีความ happy อยู่แล้วคุณจะต้องจัดการควบคุมกับสถานการณ์ตรงนั้นด้านหน้าของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดด้วยนะคะทักษะนี้จึงจำเป็นอย่างมากเลย Holaaa ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วว่าคุณมีทักษะข้อนี้ค่ะไปดูกันที่ทักษะต่อไปค่ะนั่นก็คือทักษะของการทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือว่าที่เรียกกันว่า multitask skill นั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นทักษะของการทำงานแบบที่เรียกได้ว่าเวลาที่มือเราทำของอย่างนึงอยู่สมองเรามันต้องคิดไปแล้วว่าขั้นต่อไปเราจะทำอะไรนะคะหรือว่ามือซ้ายทำอย่างนึงมือขวาทำอย่างนึงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าบางคนเนี่ยเห็นไหมสามารถอ่านหนังสือไปด้วยได้นะคะแล้วก็ดูทีวีไปด้วยได้อันนี้ก็เรียกว่าเป็น multitask skill เช่นเดียวกันนะการสามารถทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วออกมาได้ดีเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทักษะนะคะที่จำเป็นมากๆในการเป็น SA ในร้านแบรนด์เนมค่ะเพราะว่าเวลาที่ SA เนี่ยเขาประสานงานกับลูกค้านะคะสมองเนี่ยจะต้องคิดแล้วนะคะว่าลูกค้าตอบมาแบบนี้ต้องถามอะไรต่อไปนะคะลูกค้าส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยเราจะปิดการขายได้หรือยังหรือว่าถ้าลูกค้าเขาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยเราจะต้องรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะเรากำลังทำให้เขาอึดอัดอยู่นะเราจะต้องทำการแบบผ่อนคลายการสนทนานิดนึงนะคะมันจะเป็นการที่มือทำอย่างนึงปากพูดอย่างนึงแต่สมองคิดขั้นต่อๆไปอีกอย่างหนึ่งไปแล้วจะคล้ายๆกับการทำงานในโรงแรม5ดาวเลยค่ะที่ด้านหน้าเนี่ยคุยกับลูกค้าอยู่แต่มือก็ต้องจัดการกับระบบด้านในนะคะแล้วก็สมองเนี่ยก็ต้องคิดไปอีกนะคะว่าจะต้องทำอะไรต่อนะจะเป็น feel แบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีทักษะทางด้านนี้บอกได้เลยค่ะว่ามีคะแนนนำเพื่อนๆแน่นอนซึ่งทักษะเหล่านี้นะคะมันสามารถพัฒนากันได้แน่นอนนะคะเพราะว่าตัวโมสเองเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ใช่คนที่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้เช่นถ้าเกิดว่าฟังเพลงแล้วก็อ่านหนังสือในเวลาเดียวกันเนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยทั้ง2อย่างนะคะเราก็ต้องค่อยๆฝึกหาวิธีการปรับนะคะวิธีการพัฒนา skill พัฒนาทักษะของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะคะให้มันสามารถทำงานได้เก่งแล้วก็รอบด้านมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Holaaa แล้วอย่างต่อไปค่ะก็คือบุคลิกภาพค่ะ อันนี้เนี่ยเป็น checklist ที่แบบว่า strong มากๆเลยนะ เพราะบุคลิกภาพที่คุณมีค่ะ อาจจะเหมาะกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งแต่ไม่เหมาะกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งก็ได้ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็มี identity ของเขานะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากทำงานกับกุชชี่เนี่ยบุคลิกภาพของคุณแล้วก็มีความเป็นวัยรุ่น มีความเป็นแฟชั่นนะคะ มีความเป็นแบบกล้าที่จะแต่งตัวนะ หรือใครที่อยากจะทำงานกับ Dior นะคะ Dior เขาจะมีภาพลักษณ์ของแบรนด์ของเขาที่เวลาคนมองแบรนด์แล้วก็จะรู้สึกอย่างนั้นว่าจะเป็นการที่แบบแบรนด์เนี่ยรู้สึกว่ามันดูดีนะคะ ดูแพงนะคะ คือไม่ต้องมีอะไรที่มันแบบโอ่อ่ามากนะคะ เรียบหรูแต่ว่าดูมีเสน่ห์ส่วนใครที่เป็นสายแฟร์นะคะเป็นเด็กแนวเนี่ยก็ต้องไปเลยในส่วนของ Balenciaga นะคะก็คือเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นคนกล้าคิดกล้าแตกต่างนะคะเป็นผู้นำชอบแฟชั่นนะก็จะไปในแบรนด์นั้นๆได้เลย เห็นไหมว่าบุคลิกภาพของคุณความคิดของคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกเนี่ยมันส่งผลต่อการสมัครงานเป็น SA ของแต่ละแบรนด์แบบชัดเจนมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณลองไปดูว่า checklist ของคุณเนี่ยส่วนไหนที่คุณมีอยู่แล้วนะคะส่วนไหนที่คุณอาจจะต้องไปหาเพิ่มมานะคะ แล้วก็มาลองประกอบกันดูเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ไปสมัครเป็น SA โมสขอให้ฝันของคุณเป็นจริงค่ะ และสำหรับใครที่ไป checklist ให้ตัวเองแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกว่าไม่มั่นใจอยู่ดี อยากได้คนที่มาช่วยนำทาง อยากได้คนที่มาไกด์ให้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามคอร์สปั้น SA กับ Most ได้เลยนะคะอันนี้คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทำขึ้นมาเพื่อปั้น SA โดยเฉพาะค่ะ และยิ่งถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะโมสบอกเลยว่ามันเหมาะกับคุณมากๆ เพราะว่างานนี้แหละเป็นงานที่เงินดี แล้วคุณได้ทำงานกับของสวยๆงามๆได้ใช้ทักษะความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ ถ้าสนใจค่ะก็ทักเข้ามารับราคาพิเศษได้เลยค่ะที่ LINE @Krumost นะคะ KRUMOST นะคะ LINE แอดนี้จะเป็น LINE แอดสำหรับการเรียนการศึกษาพัฒนาตนเองเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเป็น
Okay.
SA มืออาชีพ อยากจะเป็น SA แบบเซียนนะคะ ก็ต้องมาเรียนกับ SA ระดับ Top Sales แบบนี้ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยเพื่อรับราคาพิเศษค่ะ แล้วใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมจากในคลิปนี้นะคะ อยากจะรู้เรื่องราวเบื้องหลังเกี่ยวกับ SA ส่งคำถามของคุณมาได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะคำถามไหนน่าสนใจ เดี๋ยวมดเอามาตอบให้ในคลิปต่อๆไปแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.